สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย อ่ะมื้อนี้ได้อาหาร ยามเช้า ยามเที่ยงยามแลงอยู่นำกัน อ่าคันเหลือก็จ่งไว้กิน <laughs> นะครับ ได้ผัดบวบเด้อพี่น้องผัดบวบแล้วก็ ปลาทูนะครับปลาทูตัว อ่านี่ประมาณนี้เนาะกำลังกรอบๆแซ่บๆนะก็ผัดผัดบวบใส่ไข่นะครับ ตามด้วย อันนี้อะไรเกาเหลา
เกาเหลาหมูตุ๋น
เอ่อหมูตุ๋นนะครับทำเองเนาะทำเองแล้วก็แจ่วนะครับ น้ำพริก ปลาทูกินกับน้ำพริกอ่านี่ก็ผัดบวบ บวบอิหยังก็ บวบหยัง
บวบเหลี่ยม
บวบเหลี่ยม <laughs> บวบเหลี่ยมพี่น้องเอาข้าวสวยเนาะสวยมาก ข้าวสวย <coughs> เนี่ยผัดบวบผัดเองพี่น้องทำเฮ็ดง่ายๆเนาะใส่เครื่องปรุงเฮา ธรรมดานี่แหละเนาะ นะครับ
เด้อมากินข้าวนำกัน แซ่บ
น้ำพริกราดหน่อยนะครับ นี่เข้ากันแล้วบัดนี้
ผัดบวบนี่อร่อย หวาน
สดร้อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเกาเหลา ทำเอง นะครับ ปลาทู ปลาทูเนี่ยถ้าทอด ทอดใหม่ๆกินเลยนะครับ ร้อนๆกำลังร้อนกินจะอร่อย
ทอดปุ๊บกินปั๊บ
อืม อืม ใส่ลูกชิ้นบน
อ่ะ
อ่าลูกชิ้นก็มี
ลูกชิ้นทอด อร่อยไหม กินที่บ้านมันอร่อยอยู่แล้วล่ะ มันแซ่บทุกเมนู
เกาเหลานะครับ อ้อ อ้อ เอ้ย โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจ นะครับอ่ะบ่าวสารเนาะ นะครับเนาะขอบคุณหลายๆกินข้าวพี่น้อง พี่น้องได้หยังเนาะกินข้าวเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะขอบคุณนะครับ